ภาพคริสต์มาสปีแรกของน้องพีเจ ทายาทดีเจพุฒ จุ๋ย วรัทยาอายุครบเดือน โซเชียลหลงรักตามๆกันเลยล่ะค่ะ เมื่อน้องพีเจ ทายาทคนแรกของพุฒและจุ๋ย วรัทยานั้น ได้ลืมตาดูโลกบอกเลยค่ะว่าน่ารักน่าชัง สมการรอคอยกว่า สาม ปี และวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพวันคริสต์มาสปีแรกของน้องพีเจ ทายาทคนเดียวของพุฒจุ๋ย น่ารักน่าชังมากเลยล่ะค่ะ หลังมีอายุครบหนึ่งเดือน โดยจุ๋ย วรัทยานั้นได้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่า ผมเป็นตัวแทนของครอบครัวเรามา Merry Christmas พี่ๆนะครับ วันนี้ผมครบหนึ่งเดือนแล้วครับ หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูที่สุดเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ